อืม
เละขนาดนี้ไปอาบน้ำใหม่เลย ไปเลย เสียงดัง
อย่าง
กินอีกด้านนึง
<laughs> ไปกัดอีกข้างนึง เออ
นี่
เออ อย่ามายุ่ง
กินไม่หยุดเลยนี่ ดูชุดสิ เออ
<laughs> มึงโทรทัศน์ดิ
อืม
เอาที่เปิดมือมา
อีกด้านนึง นี่ นี่ กินข้าวเพิ่งอิ่มนะเนี่ยปกป้อง กินโดโซหมดไปสองชิ้น ต่อด้วยขนมแจ็ค